การถวายทานสามอย่างหนึ่ง มตกภัตตาหาร คือภัตตาหารสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ผู้ที่จากไปแล้วคือผู้ที่ตายไป เราคุ้นเคยกันดี และส่วนมากก็รู้จักแต่มตกภัตตาหาร สอง ภัตตาหาร คือสังฆทานทั่วไปไม่ได้ระบุเป็นส่วนกลาง เวลางานใหญ่ๆบุญสังฆทาน คนมาจำนวนมาก ก็จะมีภัตตาหาร ภัตตานิ ส่วนประการที่สามที่เราได้ถวายในวันนี้ที่พระคุณเจ้าพากระทำคือ ชีวภัตตาหาร คือภัตตาหารสำหรับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เจ็บป่วยไม่สบาย ขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านใหม่ แต่งงานใหม่ เรียนจบใหม่ วันเกิดของเราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ดีๆในชีวิตให้เกิดขึ้น ทำบุญสิ ให้ตัวเอง ข้าวปลาอาหารผ้าไตรจีวรพระพุทธรูป สวดมนต์ภาวนา ไม่เคยถือศีลก็ไปถือศีล ศีลห้าศีลแปด ทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ดังนั้นการถวายทานมีสามอย่างหนึ่ง มัตตกภัตตาหาร คือภัตสำหรับผู้ที่จากไปแล้ว เปตาชนคือชนที่ล้มหายตายจากไป ไม่ใช่เปรตนะ เปตาชนคือชนที่ล้มหายตายจากไปแล้ว ก่อนเราทั้งหลายปู่ย่าตายาย สอง ภัตตาหารคือถวายสังฆทานทั่วไปไม่ได้ระบุ มีจิตกว้างขวางแผ่ไปถึงชนทั้งหลายเพื่อนญาติธรรมสายบุญทั้งหลาย สาม ชีวภัตตานิ อันนี้จะเป็นการโฟกัสที่แคบเข้ามาแล้วทีนี้ ถึงตัวเราในเคสต่างๆ เจ็บป่วยไม่สบาย ก็มีหลายเคสที่ป่วยไม่สบาย พระอาจารย์พาไปถวายทานพระพุทธรูปผ้าไตรอุทิศให้ อายุก็ยืนยาวไปอีก ทุกวันนี้ก็ยังสบายดีอยู่ก็มีอยู่ แต่เป็นแค่ต่ออายุนะ ต่อยังไงชีวิตนี้ก็มีความตายเป็นที่สุดรอบ แต่มันขยายรอบต่อวีซ่า ต่อวีซ่า ดังนั้นเราก็อย่า อย่ามัวไปทำอย่างอื่นอยู่ ไม่ต้องไปซ่าที่จะต้องแต่งเสียข้อเสียแก้ ถ้าเป็นชาวพุทธตัวจริงลูกของพระศาสดา ถวายทานทำบุญกับพระสงฆ์ น้อมถึงองค์พระศาสดา อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรหรือตัวเราเองขณะที่ยังมีชีวิตอยู่